มาจ้า มื้อนี้ SawEsanBanthung สิหมกปลาซิวอ้าว ปลาซิวใหญ่สู่กิน โตใหญ่ๆจ้า ใส่ใบอีตู่กับเกลือ ซาวเข้ากัน แล้วก็ห่อไปหมก ตั้งไฟหมกเลยนะจ้า หอมๆ จ้ะ เดี๋ยว SawEsan ห่อแล้วก็เพื่อที่จะไปตั้งไฟหมกนะจ้า หมกปลาซิวอ้าวสุกแล้วจ้ะ ปลาซิวตัวใหญ่ๆ หอม หอมใบผักอีตู่ จ้ะ เป็นตาแซ่บหลาย หมกปลาซิวฮ้อนๆ บ่ายกับปั้นข้าวเหนียวนะจ้า